สวัสดีครับ ผมหม่อมเป้ยขยับแดก วันนี้เรากลับมาที่เดิม บ้านแม่อู้ด อาหารเวียดนามนะครับ เราสั่งบั่นแบ่ว บั่นแบ่ว ปากหม้อ ขนมเหนียว ปอเปี๊ยะทอด พิซซ่าเวียดนามนะครับ เมนูอยู่นู่น นี่ก็สั่งแล้ว เดี๋ยวรอนะครับ พี่เขากำลังทำให้อยู่ มีน้ำส้มด้วยนะ น้ำส้มก็อร่อย นี่น้ำส้มก็อร่อย เป็นไงบ้างฮะพี่ตาพา โอ้โห สุดยอดนะครับ พาหลานสาวมากินของแปลกเมืองหนองคายนะครับ เดี๋ยวกินเสร็จก็จะกลับไปส่งที่เมืองลาว เดี๋ยวจะไปส่งที่เมืองลาวกินเสร็จแล้ว <laughs> เฮ้ย ร้อนๆ มาแล้ว มาแล้ว
ของน้องเด้อ ของน้องนั่งคนหนึ่งที่สั่งจุดอ้อเหนาเมื่อสั่งอันกระยอทอด
มาแล้ว มาแล้ว
อารัม
อันนี้คือบั่นแบ่ว
เอาเช็ดสิลูก มันคืออะไรอ่ะ
ชื่อว่าบั่นแบ่ว บั่นแบ่วนะครับ อันนี้บั่นแบ่ว
อารัมกุลา